สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อ เรื่องไม่คาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Divine Support โห The Sun Dandelion โอเค เรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อืม คืออย่างนี้มันจะ มีเรื่องให้คุณต้อง ต้องคิดหนักแหละ เออ แต่ คืออย่างนี้ มันเป็นไปได้ทั้ง หนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องของความรัก มันจะมีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ คือคุณจะมี มี ช้อยส์ มีตัวเลือก เห็นสามดาบเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าคุณจะถูกนอกใจ แต่เรามองว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองต่างหาก คือโดยเฉพาะคนมีคู่ให้ระวังให้ดีๆ คนที่มีคู่มีแฟน มีคนรักเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว คุณจะเสน่ห์แรง จะมีคนอยากเข้าหา อยากเข้า เข้ามาสร้างสัมพันธ์กับคุณ ต่อให้รู้ทั้งรู้ว่าคุณมีเจ้าของอยู่แล้ว คุณมีคู่อยู่แล้ว แต่ว่าก็อยากจะเข้ามาแย่งชิง อยากจะลองเสี่ยงดู อยากจะขอมาเป็นตัวเลือกมาเป็นช้อยให้กับคุณ อืม แล้วมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักได้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าคนรักคุณจะไปมีคนอื่นนะ แต่ตัวคุณนั่นแหละ ถ้าดูจากไพ่อะ หมายความว่าเป็นตัวคุณนั่นแหละที่จะมีคนอื่นเข้ามา เออ หรืออะถ้าใครที่แบบยังโสดอยู่แต่ว่ามีคนคุยอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูเหมือนจะมีคนเข้ามาอีกนะคะ มีคนเข้ามาให้คุณได้เลือก และมันหนักใจตรงที่ เอ่อ choice หรือตัวเลือกเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจ ค่อนข้างดี อืม แล้วตัวคุณเองก็อาจจะรู้สึกสนใจด้วยเหมือนกัน บางคนอาจจะมีความรู้สึกเหมือนอยากจับปลาสองมือ คือมันเป็นอะไรที่ จังหวะนรกอะ ประมาณว่าอะไอตอนที่ฉันไม่มีใคร ตอนที่โสดมันก็ไม่มีใครเข้ามาเลย แต่พอมีเข้ามา มันไม่ได้มาคนเดียวอะไรแบบเนี้ย เออ มันเป็นอะไรที่คุณไม่ได้คาดคิด คุณไม่ได้ต้องการแบบนี้ บางคนอาจจะไปอธิษฐานไปขอพรไปขอคู่มา แต่ว่าคือตั้งใจว่าอะขอขอคู่ อยากได้คู่คนนึงอะไรอย่างเงี้ย คู่ที่แบบ จะเป็นคู่แท้ที่ได้อยู่กันจริงๆ แต่พอเวลามาแล้ว มันดันมามากกว่าหนึ่งคนน่ะ แล้ว ต่างคนก็ต่างมีข้อดี ต่างคนก็ต่างน่าสนใจ แล้วคนไหนล่ะ คนไหนคือคู่ล่ะ คนไหนคือคนที่ฉันไปขอมาอะไรแบบเนี้ย นึกออกว่า คือมันจะมีความสับสนเกิดขึ้นกับคุณ หรือไม่ก็แบบว่า เออ ก็คบหากับกับ คนคนนึงอยู่ดีๆ กำลังคุยกันอยู่ดีๆ กำลัง in love อยู่ๆ ก็มีอีกคนนึงเข้ามาจีบ เข้ามาในความสัมพันธ์แล้วแบบว่า เอ้ย คนนี้ก็น่าสนใจว่ะ แล้วทำไมถึงเข้ามาตอนนี้ล่ะ ในขณะที่ฉันกำลังจะแบบ ตกลงปรงใจกับอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วมาทำให้ไขว้เขว เนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของความรัก ก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆ เป็นเรื่องงานอะไรอย่างงี้ก็ได้ งานสองงานที่แบบ เออมันดู มันดูดีทั้งคู่อ่ะ เช่น งานนี้ก็ดูงานแรกเนี่ยอ่ะอาจจะดูมีความมั่นคง แต่อีกงานนึงมันดูมีความน่าสนใจ มันดูแบบอนาคตไกลอ่ะ มันมันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะรายรายได้ดี แล้วก็ดูแบบ เออมีความท้าทาย มีความน่าตื่นเต้น มีความสนใจ น่าสนใจในตัวงานอะไรอย่างเงี้ย แต่อีกงานนึงที่ทำอยู่มันก็มั่นคงดีนะ ก็ดูแบบปลอดภัยดี ดูเป็น safe zone ดี แล้วจะเลือกอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีอารมณ์ที่แบบ อืม รักพี่เสียดายน้อง หรือมีอะไรที่จะต้องเลือกระหว่างสองสิ่ง ที่ที่ค่อนข้างจะสำคัญหรือค่อนข้างที่จะ impact ต่อความรู้สึกของคุณอะค่อนข้างที่จะมีมีผลกระทบต่อความรู้สึกของคุณค่อนข้างมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือถ้าเสียใครหรือเสียอะไรไปอย่างนึงแล้วคุณจะรู้สึกเสียดายอะ <laughs> แต่เราจะขอแนะนำว่ามันต้องเลือกนะ เออ อย่าจับปลาสองมือ อย่าเก็บเอาไว้สองอย่าง เพราะถ้าคุณ โลภมาก บางทีมันอาจจะหายไปหมดเลยก็ได้ คุณอาจจะไม่เหลืออะไรเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเลือกให้ดีนะคะ เลือกที่ชอบเลือกที่ใช่ที่สุด คนเดียว อย่างเดียว อืม แล้วมันจะดีกับคุณ แล้วไพ่เอ่อ Oracle ข้างล่างเนี่ย คือช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนกับ เอ่อ โชคเข้าข้าง ดวงเปิดฟ้าเปิด ทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะ ง่าย ทำอะไรค่อนข้างที่จะดีนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุ้มครอง หรือบางคนที่เคยไปขอพร ไป ไหว้ขออะไรเอาไว้เนี่ย ช่วงนี้หรือเร็วๆเนี้ย มันมีโอกาสที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณเคยไปขอเอาไว้นะคะ อ่า ถ้า ถ้าขอเอาไว้เฉยๆเนี่ย อาจจะแบบโอเค ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้ามีใครไปบนบานศาลกล่าว นึกให้ดีๆนะ ไปบนอะไรไว้ เออ ถ้าได้แล้วอย่าลืมไปแก้บนนะจ๊ะ แต่จริงๆอ่ะเราไม่แนะนำให้บน เวลาจะขอ ก็ขอให้เป็นไปตามแรงบุญแรงกรรม แต่ว่าอย่า อย่าไปบน อย่าไปติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเออจะให้อย่างนั้นจะให้อย่างนี้ นะ มันมีหลายคนนะที่แบบว่าไปบนไปขอไว้หลายที่แล้วแบบพอได้แล้ว เอ๊ะ ลืมอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบไปตามไปตามแก้ไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็ไม่ดีนะคะ แต่แล้วๆนี้โอเค คุณจะแบบรู้สึกแบบเหมือน เอ่อ ชีวิตดีขึ้น มีกำลังวังชามากขึ้น มี มี power มีความรู้สึกแบบ ทำอะไรก็หยิบจับอะไรมันก็สำเร็จได้โดยง่าย หยิบจับอะไรมันก็ เอ่อ รู้สึก ทำได้ออกมาดี ทำได้ดั่งใจ รู้สึกพออกพอใจในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ โอเค นี่ก็คือเรื่องที่จะเกิดขึ้น เรื่องที่ไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ